ทุกอย่างเริ่มจากความอยาก ไม่ว่าจะเป็นอยากประสบความสำเร็จ อยากมีความสุข อยากให้คนรักมากขึ้น อยากให้ชีวิตดีขึ้น ความอยากไม่ใช่เรื่องผิด เพราะมันคือแรงขับเคลื่อนของชีวิตเรา แต่ปัญหาคือ เมื่อไหร่ที่เรามีความอยากที่เกินพอดี สิ่งที่อยากได้จะเริ่มห่างออกจากเรา โดยที่เราไม่ทันรู้ตัว เคยไหม เวลาที่ชอบใครมาก ยิ่งพยายามทำดีเท่าไหร่ อีกฝ่ายกลับห่างออกไปทุกที บางคนอยากได้งาน อยากประสบความสำเร็จในชีวิต พยายามทำทุกทาง จนร่างกายเหนื่อยล้า แต่กลับไม่ได้ผลอะไร ความอยากไม่ได้ทำให้เราได้สิ่งที่ต้องการเสมอไป แต่บางครั้ง ความอยากกลับทำให้เราห่างจากสิ่งนั้นออกไป หลายคนวิ่งตามหาความสุข แต่ไม่เคยมองเห็นว่าความสุขอยู่ตรงหน้าเราเอง สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือ ยิ่งเราอยากได้มากเท่าไหร่ ใจของเรายิ่งตั้งเงื่อนไขมากขึ้นเท่านั้น ความอยากเป็นเหมือนไฟ ถ้าใช้ถูก มันจะให้แสงสว่าง แต่ถ้าเราเผลอ มันจะเผาเราจนไม่หมดทั้งใจ เราต้องรู้จักใช้ไฟแห่งความอยาก ใช้เป็นแรงผลักดัน ไม่ใช่ปล่อยให้มันกลายเป็นไฟเผาตัวเราเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ตัณหาเป็นเหตุแห่งทุกข์ ตัณหาคือ ความอยากแบบยึดติด อยากจนทุกข์ อยากจนใจร้อน อยากจนไม่มีความสุข เราคิดว่าถ้าได้สิ่งนั้นมา เราจะมีความสุข สิ่งที่เราตามหามากที่สุด จะอยู่ในที่ที่เราหยุดมอง เพราะตอนที่เราวิ่งตามหา เรามัวแต่มองข้างหน้า เราไม่เคยมองว่า สิ่งที่ต้องการนั้น มันอยู่ในมือเรานี่เอง บางคนอยากได้ความรัก แต่ไม่เคยรักตัวเอง บางคนอยากให้คนอื่นเข้าใจ แต่ไม่เคยฟังใครเลย บางคนอยากให้ชีวิตสงบ แต่จิตใจกลับวุ่นวายตลอดเวลา สิ่งที่แปลกคือ พอเราไม่อยากได้แล้ว สิ่งที่ดีกลับเกิดขึ้นมาเอง คนที่หายไป เริ่มกลับมา งานที่เคยติดขัด กลับราบรื่น นั่นเป็นเพราะใจของเราหยุดกดดันตัวเอง การหยุดความอยากไม่ใช่การหยุดทำ แต่คือการทำโดยไม่หวังผล คือการทำเต็มที่ แต่ไม่กดดันตัวเอง ยิ่งอยากได้ ยิ่งไกลออกไป แต่เมื่อหยุดความอยากสิ่งนั้นจะกลับมา ไม่ใช่เพราะมันเคยหายไป แต่เพราะเราเพิ่งมองเห็นมันชัดเจนขึ้นเท่านั้นเอง ในชีวิตนี้ เราถูกสอนว่าอย่าหยุดทำ ให้พยายามทำเข้าไว้ ให้อย่ายอมแพ้ แต่ไม่มีใครเคยบอกเลยว่า เราควรพักเมื่อไหร่ การหยุดพักไม่ใช่การถอยหลัง แต่มันคือการพักใจ บางครั้งคนที่ไม่เคยหยุดพัก ไม่ได้แพ้เพราะหมดแรง แต่แพ้เพราะไม่เคยหยุดพักเลย เราวิ่งตามเป้าหมาย วิ่งตามคน วิ่งตามความฝัน เราวิ่งตาม เพราะเราอยากได้สิ่งนั้นจริงไหม หรือเราแค่กลัวถูกทิ้งไว้ข้างหลัง บางครั้งเราอยากประสบความสำเร็จ นั่นเป็นเพราะเรากลัวไม่เป็นที่ยอมรับ สิ่งที่ทำให้เราเหนื่อยที่สุด คือความคาดหวังของตัวเราเอง เราคาดหวังให้ทุกอย่างเป็นตามใจเรา เราคาดหวังให้คนอื่นเข้าใจเรา เราคาดหวังให้ชีวิตราบรื่น แต่พอทุกอย่างไม่เป็นอย่างนั้น ใจเราก็เริ่มเหนื่อย เริ่มโทษโชคชะตา เริ่มโทษตัวเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความทุกข์เกิดจากความยึดมั่นถือมั่น เมื่อเราอยากได้ และเรายึดไว้แน่น เราเริ่มกลัวจะเสียสิ่งนั้น เราจึงต้องคอยจับ คอยควบคุม คอยกดดัน จนทำให้เราเหนื่อย เหตุผลที่เราเหนื่อย ชีวิตเราเหนื่อย นั่นเป็นเพราะเราอยากได้ผลลัพธ์เร็วเกินไป เราอยากเห็นผลทันที อยากรู้คำตอบตอนนี้ บางคำตอบของชีวิต ต้องรอเวลาที่เหมาะสม ถึงจะได้คำตอบที่ดีที่สุดให้กับชีวิต ถ้าเราทำงาน ให้ทำด้วยความสงบ ไม่ใช่ความรีบ ถ้าเรารักใคร ให้รักด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่เพราะกลัวจะเสียเขาไป ถ้าเราตามความฝัน ให้ตามด้วยความศรัทธา ไม่ใช่ความกังวล เราวิ่งตามหาความสุข แต่มองข้ามความสงบ เราวิ่งตามคนที่เรารัก แต่เราลืมรักตัวเอง สิ่งที่เราตามหา จะมาหาเราเอง ในตอนที่เราพร้อมจะรับมัน เมื่อเราอยู่กับปัจจุบัน มีสติรับรู้ในทุกการกระทำ ใจเราจะสงบขึ้น และเราจะเริ่มเห็นว่า สิ่งดีรอบตัวมีมากกว่าที่เราคิด มันอยู่ตรงนี้เสมอ แต่เรามองข้ามมันมาตลอด ชีวิตไม่ได้ต้องการให้เราทำทุกอย่างให้ได้ให้สำเร็จ แต่มันต้องการให้เรา มีใจ มีสติอยู่กับปัจจุบันเท่านั้น เพราะถ้าปัจจุบันทำดี คนที่ตามมาก็จะดีตามไปด้วย ลองใช้ความอยากอย่างมีสติ คือการอยากได้โดยที่ใจไม่ทุกข์ เรามีความอยากได้ อยากมี อยากเป็น มีความฝัน มีความพยายาม แต่เราต้องรู้ตัวว่า ผลลัพธ์ไม่ได้อยู่ในอำนาจของเราเสมอไป สิ่งที่อยู่ในมือเรา คือเหตุสิ่งที่เราทำ แต่ผลจะมาเมื่อถึงเวลา โลกภายนอกไม่เคยใจดีกับใคร บางวันทุกอย่างเป็นไปตามแผน บางวันทุกอย่างพังลงโดยไม่ทันตั้งตัว ดังนั้นใจที่ไม่ยึดติด จึงเป็นเกราะที่ดีที่สุด เมื่อใจเราไม่ยึดติด เราจะทำทุกอย่างด้วยใจที่เบา คนที่ทำงานเพราะอยากได้ตำแหน่ง กับคนที่ทำงานเพราะอยากพัฒนาต่างกันมาก คนที่อยากได้ตำแหน่ง จะเครียดเมื่อไม่ได้ตามที่คาดหวัง แต่คนที่อยากพัฒนา จะมองทุกโอกาสคือการเรียนรู้ ในทางธรรมะ ไม่ได้ห้าม ถ้าอยากประสบความสำเร็จ แต่ให้เรารู้ทันความอยาก อยากได้ความสำเร็จไม่ผิด แต่ต้องไม่ลืมปัจจุบัน บางคนอยากได้อนาคตที่ดี จนลืมมองว่าปัจจุบันก็ดีอยู่แล้ว เราใช้เวลาทั้งชีวิตไล่ตามหาบางสิ่ง แต่ไม่เคยหยุดดูสิ่งที่เรามีตอนนี้เลย ทำทุกอย่างด้วยความสุข ไม่ใช่ทำเพื่อหาความสุข คนที่ทำเพื่อหาความสุข จะไม่เคยถึงเป้าหมาย เพราะทุกครั้งที่ได้มา เขาจะตั้งเป้าหมายใหม่ แต่คนที่ทำด้วยความสุข เขาจะมีความสุขระหว่างทาง เขาจะไม่รู้สึกว่าขาดอะไรเลย ความอยากได้ไม่ผิด แต่ถ้าความอยากได้ที่มาพร้อมกับสติ มันคือแรงขับเคลื่อนที่ทำให้เราสำเร็จอย่างมีความสุข ชีวิตบางช่วงเวลา ก็เหมือนฟ้าไม่เป็นใจ สมัครงานก็ไม่ผ่าน คนที่เรารักก็ไม่รักเรา สิ่งที่วางแผนกลับล้มเหลวหมด พระพุทธเจ้าสอนว่า ไม่มีสิ่งใด ไม่มีอะไร เกิดขึ้นโดยบังเอิญ ทุกอย่างมีเหตุ มีปัจจัย มีเส้นทางของมันเอง ทุกครั้งที่เราไม่สมหวัง เราได้เรียนรู้บางอย่าง ความทุกข์คือครูที่ใจเราไม่อยากเรียน ความสุขที่ไม่เคยผ่านความผิดหวัง จะเป็นความสุขที่เปราะบาง แต่ความสุขที่เติบโตจากความพัง จะมั่นคงและลึกซึ้งกว่า จะเข้าใจชีวิตมากขึ้น จะเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กน้อย จะรู้จักปล่อยวางมากขึ้น ทุกสิ่งในชีวิตให้บางอย่างกับเราเสมอ ความผิดหวังไม่ใช่การลงโทษ แต่เป็นการปรับทิศทางของชีวิตให้ตรงกับสิ่งที่ควรเป็น พระพุทธเจ้าสอนให้เราเห็นว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้น ล้วนสมเหตุสมผล ถึงเราจะไม่เข้าใจในตอนนี้ แต่เมื่อใจเราสงบ เราจะเห็นเหตุผลนั้นเสมอ เพราะชีวิตไม่เคยพาเราผ่านสิ่งใด โดยไร้ความหมาย แม้แต่ความเสียใจ ก็มีหน้าที่ของมัน มันมาเพื่อขัดเกลาใจเราให้ละเอียดมากขึ้น บางครั้งการที่เราไม่ได้ในสิ่งที่ฝัน คือหนทางที่ชีวิตกำลังพาเราไปยังสิ่งที่เหมาะสมกว่า บางครั้งชีวิตไม่ได้สอนให้เราได้ทุกสิ่งที่อยาก แต่สอนให้เรารู้จักพอในสิ่งที่มี ความพอใจในสิ่งที่มี ไม่ใช่ความเฉื่อยชา แต่หมายถึงใจที่ไม่หลงไปกับความอยากอย่างไม่สิ้นสุด เรามักจะมองว่า ถ้าได้สิ่งนั้นถึงจะมีความสุข แต่ในความจริง ทุกลมหายใจในตอนนี้ คือของขวัญที่ชีวิตให้เราแล้ว ความอยากได้อยากมีไม่ผิด เราเป็นมนุษย์ความอยากคือธรรมชาติ แต่เราต้องไม่ยึดติด ทุกอย่างมีเวลาที่เหมาะสม เหมือนดอกไม้ต้องรอฤดูกาล ความฝันก็ต้องรอโอกาส สิ่งที่สำคัญที่สุดคือใจของเราเอง ถ้าใจเราสงบ เราจะไม่ทุกข์